แม้ว่าพื้นที่ต่างๆจะมีการตรวจคัดกรองกันอย่างเข้มข้นมีด่านเยอะเนี่ยนะคะเพื่อที่จะระแวดระวังเรื่องของโรคไม่พอปัญหาอาชญากรรมด้วยแต่ว่าการตั้งด่านการสืบข่าวเนี่ยค่ะก็ยังไปพบขบวนการลักลอบค้ายาเสพติดนะคะจุดนี้สนธิกำลังกันหลายฝ่ายทหารตำรวจฝ่ายปกครองหนองคายค่ะไปตรวจยึดจับกุมเป็นยาบ้าล็อตใหญ่ จำนวน 8,400,000 เม็ดนะคะจับกุมพร้อมผู้ต้องหา4คนด้วยกันค่ะ ยังพบมีการฝ่าฝืนกฎหมายการลักลอบกระทำความผิดกันอยู่นะคะอย่างการสนธิกำลังของเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เวลากันต่อเนื่องถึง2วันสำหรับภารกิจจับกุมขบวนการลักลอบค้ายาเสพติดนะคะในอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย เจ้าหน้าที่ไปสืบทราบบอกว่ากลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดจะลำเลียงยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่ชั้นใน โดยเฉพาะจุดแรกนะคะ พบของกลางยาบ้ากว่า6ล้านเม็ดแล้วก็มีจุดอื่นๆด้วยตรวจยึดมาได้รวมแล้วกว่า8,400,000 เม็ดพร้อมผู้ต้องหา4คนชื่อว่าในขันในใหญ่ ในแหล่เป็นชาวลาวแล้วก็มีนางสาวณัฐยาของมีเสียงคนนี้เป็นคนไทยเป็นคนอุดรธานีนะคะควบคุมตัวทั้ง4คนไปสอบสวนขยายผลกันต่อ ในขณะที่ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรหนองคายจับกุมนายคชามานะสินพร้อมของกลางเป็นยาบ้าอีก 34,000 เม็ดไอซ์อีก525 กรัม ตรวจยึดจักรยานยนต์2คันมีปืนสั้น2กระบอกพร้อมเครื่องกระสุนปืนนะคะ คดีนี้สืบทราบว่านายคชามีพฤติการเกี่ยวกับยาเสพติดก็เฝ้าติดตามจนไปตรวจค้นที่บ้านของนายคชายอมรับว่ามียาบ้าซุกซ่อนเอาไว้ในบ้านค่ะก็เลยเข้าไปตรวจค้นเพิ่มเติมซ่อนเอาไว้ในตู้เสื้อผ้านะคะตรวจยึดของกลางแล้วก็นำตัวมาดำเนินคดีต่อค่ะ